เอาเรื่องสั้นๆเรื่องวอมๆเรื่องแรกแล้วกันคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไปอ่านเจอมาเนาะมันเป็นเรื่องของคนไทยแหละเอาเปิดด้วยเรื่องคนไทยแล้วกันเรื่องนี้จะชื่อเรื่องว่าโดนจุดจุดจุดหลอก คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นกับตัวคุณปู่ของผู้เล่าแล้วกันคือสมัยที่คุณปู่เขายังมีชีวิตอยู่เนาะเขาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานจะไปทำงานแต่เช้าเลยแล้วก็จะกลับมาดึกๆด้วยความที่คุณปู่เขาทำงานแบบขยันขันแข็งเป็นคนแบบกึ่งๆบ้างานนิดหน่อยก็คือจะแบบไปออกเช้ากลับดึกทุกทีเลยและด้วยความที่วันนั้นที่เกิดเรื่องอะนะมันเป็นวันที่งานเร่งมากมันเลยทำให้คุณปู่ต้องกลับดึกกว่าที่ที่เคยกลับก็คือเหมือนทำ โอ ที ทำล่วงเวลาอะไรเงี้ยนะแล้วเวลาที่คุณปู่จะกลับมาบ้านเนี่ยมันเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนเลยแล้วระยะทางจากที่ทำงานปู่กลับถึงบ้านเนี่ยมันจะต้องผ่านสถานที่สถานที่หนึ่งแล้วกันเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรเสียงลือเสียงเล่าอ้างมากๆว่าเป็นโค้งร้อยศพคือโค้งตรงนั้นนะมันอาจจะไม่ใช่โค้งเฮี้ยนโค้งอะไรมากมายหรอกมันก็แค่โค้งหักศอกหนึ่งโค้งแล้วกันที่ถ้าเราเป็นคนขับรถไม่แข็งไม่เก่งหรือไม่ชินเส้นทางเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะเกิดอุบัติเหตุเนาะโค้งหักศอกซึ่งตัวคุณปู่เขาว่าคิดแบบนี้เพราะว่าคุณปู่เขาเป็นคนค่อนข้างจะจิตแข็งแล้วก็ไม่กลัวอะไรต่างๆไม่กลัวอะไรอ่ะเออไม่ใช่เป็นคนกลัวผีกลัวเรื่องราวตำนานกลัวอะไรมากมายแกก็เห็นว่าโค้งนั้นเป็นแค่โค้งโค้งหนึ่งธรรมดาแค่แค่โค้งหักศอกโค้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่วันนั้นมันดันเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเนาะก็คือตอนที่คุณปู่แกกลับจากการทำงานเวลาใกล้ๆเที่ยงคืนที่บอกเนี่ยแหละคุณปู่แกดันเจอผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ข้างทางซึ่งตัวคุณปู่ก็เป็นคนใจดีไม่เอะใจเลยซะด้วยก็รับผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาโดยผู้หญิงคนนั้นน่ะได้บอกว่าตัวเธอออกมาตามหาสามีซึ่งสามีเธอเป็นคนขับรถสิบล้อออกไปวิ่งรถตั้งแต่เมื่อวานละยังไม่กลับมาเลยตัวเธอเป็นห่วงก็เลยทำการเดินทางออกมาแต่แบบไม่มีใครรับจนกระทั่งเจอปู่เนี่ยแหละอะไรเงี้ยตัวปู่ก็มองว่าปฏิเสธก็ยังไงอยู่น้ำใจคนนะเนาะก็ก็ช่วยช่วยกันอะแล้วด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนท้องด้วยอะแกก็เลยอ่ะโอเคโอเครับมาแล้วกันพอรับมาก็ซ้อนท้ายกันไปด้วยความที่มันเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนอย่างที่บอกเนาะบรรยากาศมันก็จะเย็นเย็นเยือกเยือกแล้วก็เงียบเงียบแบบสงัดสงัดคุณปู่ก็เลยรู้สึกไม่ชอบบรรยากาศวังเวงอึดอัดก็เลยชวนคุยไปเรื่อยๆเพื่อให้บรรยากาศมันแบบมีเสียงคุยมีอะไรมันผ่อนคลายลงอะไรเงี้ยตัวของผู้หญิงเขาก็ตอบคุณปู่แบบปกตินะการพูดคุยกันแบบเขาเรียกคนปกติคุยกันอะไรเงี้ยแต่วิธีการพูดของผู้หญิงท้องแก่คนเนี้ยสำเนียงมันจะไม่ใช่สำเนียงอีสานอ่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อีสานนะครับมันเป็นสำเนียงแบบจะกลางก็ไม่กลางจะอีสานก็ไม่อีสานแต่ไม่ได้พูดอีสานคือพูดเป็นกลางเลยตัวคุณปู่เขาด้วยความสงสัยก็เลยถามว่าเออไอ้หนูเป็นแบบเป็นคนที่ไหนเป็นคนบ้านไหนอะไรเงี้ยตัวผู้หญิงคนนั้นก็ตอบคุณปู่ด้วยน้ำเสียงช้าๆน้ำเสียงเยือกเย็นเยือกเย็นว่าอ๋อหนูเป็นคนลาวจ้าเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านแฟนปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็โอเคคุยกันประมาณนี้แต่ในระหว่างทางที่ขี่ไปเนี่ยมันเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะไกลประมาณหนึ่งตัว ผู้หญิงท้องแก่เนี่ยก็เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาคือเวลาคนเราเวลาท้องผู้หญิงท้องเนี่ยเขาจะปวดปัสสาวะบ่อยกว่าเราเราทั่วไปหรือคนทั่วไปประมาณหนึ่ง คุณปู่เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นนะเขาปวดปัสสาวะเนาะก็เลยจอดรถให้ลงข้างทางไปไปไปทำธุระไปอะไรของตัวเธอซึ่งตัวของผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้าป่าไปแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปเข้าไปเข้าไปในในกองหญ้ารกเข้าไปทำธุระแหละแต่คุณปู่รอนานมากรอเท่าไหร่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ออกมาเว้ยคุณปู่ก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะคือถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างไรต้องมีอ้ามีอ้าขึ้นมาให้ให้ตัวปู่รู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันเงียบแบบเงียบหายไปเลยอ่ะมันเหมือนเฟดหายไปเลยอะไรเงี้ยแบบอยู่ดีผู้หญิงคนนั้นก็หายไปอะไรเงี้ยตัวปู่ก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะไม่น่าใช่คนดูแล้วไม่น่าใช่คนก็เลยตะโกนแบบว่าแกล้งตะโกนแบบโอ๊ยไปเยี่ยวไหนไปทำธุระที่ไหน อะไรเงี้ยแบบนานเกินก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเว้ยตอนนี้ปู่เริ่มมั่นใจละว่าไม่ใช่คนแน่ๆปู่ก็เลยแกล้งแบบสตาร์ทเครื่องอ่ะบุ้มบุ้มบุ้มแบบบิดบิดอ่ะแล้วก็บีบแตรแป้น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 จะไปแล้วนะไม่มาไปแล้วนะมันมันอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นคนนึกออกไหมเราเร่งเครื่องอ่ะคือเหมือนเร่งละมึงต้องรีบวิ่งออกมาหรือตะโกนแบบแป๊บนึงค่ะจะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่ขนาดลุงเอ้ยขนาดปู่แกทำแบบเนี้ยก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาไม่มีอะไรเลยเว้ยคือปู่มั่นใจละไม่ใช่คนแน่ๆปู่ตัดสินใจบิดกลับบ้านอย่างรวดเร็วซึ่งพอถึงบ้านอ่ะปู่ก็เลยได้เล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาให้ตัวย่าฟังกับให้ตัวลูกชายเขาหรือคือคุณพ่อของผู้เล่าเรื่องเนี่ยอืมพอคุณย่าได้ยินคุณย่าก็แบบว่าเฮ้ยยังไงนะไปรับใครนะผู้หญิงท้องแก่เหรอบ้าแล้วเพิ่งออกข่าวเลยไม่ได้ดูอ๋อตัวคุณปู่เขางงว่าคุณย่าพูดถึงอะไรวะคือมันมีหญิงลาวท้องแก่คนหนึ่งอ่ะได้ออกไปตามหาสามีที่สามีเป็นคนขับรถสิบล้อนี่แหละแต่คือว่าปัญหาคือสามีอ่ะประสบอุบัติเหตุที่ต่างจังหวัดและตัวเธออ่ะที่กำลังไปตามหาสามีอ่ะก็เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันคือระหว่างที่เธอกำลังข้ามถนนอ่ะเธอโดนรถพ่วงสิบแปดล้อชนเหยียบเละคาที่เลยอยู่ตรงแถวโค้งนั่นแหละนั่นแหละด้วยความที่มันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตายท้องกลมด้วยตายกระทันหันด้วยอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุทำให้จิตของผู้หญิงคนนี้เขายังคงยึดติดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็จะคอยวนเวียนแบบปรากฏตัวให้ชาวบ้านละแวกนั้นได้เห็นได้เจออยู่เป็นประจำบางคนก็จะบอกว่าเห็นเป็นเงาดำๆบางคนก็บอกโบกรถแบบโดนคุณปู่โดนเนี่ยแหละอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เป็นที่มาของเรื่องโดนจุดๆๆหลอกจบเรื่องแรกครับ